เฮ้ยรถไฟ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ย อืม มีเหตุยัง ตบหน้ากูหาพ่อมึงหรือ นักบินอวกาศ โอ้ย
เอ็นแม่ของฉันอยู่ข้างนอกนะไม่ใช่
ว้าย ฉันฉันฉันขอโทษฉันโอ้
ว่านายจะต้องหนีหรือยังไง
ใช่และฉันก็ยังโกรธเรื่องที่เธอทำด้วยนะแต่ตอนนี้เราค่อยคุยกันทีหลังดีกว่านะ
งั้นไปตายไป คุยให้ตาย เออ นี่มันบ้าเอาเรื่องจริงๆ เออ ขอถามก่อนนะ คือแบบว่าพวกเรานี่เป็นแฟนกันถูกไหม
อ๋ออ๋อใช่
พอดีฉันยัง move on ไม่ได้น่ะ
ฉันก็นึกว่า มันแค่แผนซะอีกเออเออเอออืม
ใช่
ใช่
ออกไป ต่อไปถึงเวลาดาวตกแล้ว
สุดยอดเยี่ยมดีค่ะบอส ดีเลยขอบคุณค่ะ
โถ่ย
เฮ้ย เอาล่ะ ถึงเวลาลงไปในดาวเชี่ยนี่กับหลุม แรงโน้มถ่วง โอ้ ว้าว โอเค ก็แค่ปล่อยวางไปซะพวกมึง เอาคนออกมาไม่ใช่เหรอเจ๊ เออ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้อะไรอะไรวะเนี่ย
ชิวชิว อย่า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 เธอบอกให้พวกเรามาที่นี่แล้วพวกแม่งก็ทิ้งเรา
หุบปาก
มันหลอกใช้เธอ และฉันก็เคยสัญญาอะไรกับเธอไว้ล่ะ ฉันก็โดนมันหลอกเหมือนกัน ฮะ รู้ทั้งรู้ว่าพวกเราหนีไปไหนไม่รอด เพราะพวกเราต้องตาย อยู่ฝ่ายที่ได้ชัยดีกว่า อยู่ทีมเดียวกัน ถ้ากูบอกว่าไม่ล่ะ
เฮ้ยซิน เจอนี่หน่อยไหม
อือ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 
หล่อนทำไอ้นี่ตกนะจ๊ะ หวัดดีอูซี่ ไงแอน จริงด้วย เธอไม่คุยกับฉันเพราะว่าฉัน แทงใจดำ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ขอออกคำสั่ง เรียกคืนสัญญาณ ปากดี โอเค เธอก่อนเลยเจ้าหมาแสนซน ฮิฮิฮิ
ขอเข้าไป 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 ขอเข้าไป
ข้อตกลงคือโวชะ นึกว่าจะคิดได้ตั้งแต่ก่อนซะอีก กูไม่จำเป็นต้องมีพวกมึงก็ได้
เลีย เรียกคืนสัญญา
เอ็น นายยังรอดอยู่ไหม เจ ฉันไม่เคย เทสลาคือชิน เธออยู่นี่ เอ็น ฉันไม่รู้ว่านายจำได้ถึงไหน แต่เจหลอกพวกเราอยู่ ไม่ มันก็หลอกเจด้วยเหมือนกัน เอ็น ฉันก็แค่อยากจะขอโทษ ฉันควรพูดความจริงตั้งแต่นานแล้ว แต่ฉันมัวแต่กลัวว่าฉันกับนายจะ
พอแค่นี้ละวี
ถ้าเธอทำภารกิจเสร็จ ฉันคงปล่อยเธอกับเอ็นไปนานแล้วล่ะ วี
ฉฉันไม่
แย่มาก วี <laughs> เจ้าพวกขี้โกง สัตว์แม่งเล่นกูละ
ฮ่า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 
กลับไปอยู่สิ
คุย
กรอกตา อูซี่ไม่อยู่
อย่ามายุ่งกับอีตาเหลืองนี่นะ ดีใจที่เธอยังรอดอยู่นะ
เบื่อหน่ายและรำคาญ
ขออภัยในเรื่องนี้มีแต่ฉันคนเดียวและฉันคนเดียวก็คิดว่าเรื่องโง่ๆพวกนี้ก็เจ๋งดีแหละฉันเป็นอิสระ
เซ็กมาเลยลูกแม่ วู้
เค
ผิดทีมแล้วเพื่อน
เธอหลอกฉันไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะ เออฉันก็ว่าเราต้องลองมาตั้งจับมือกันแล้วล่ะนะ อูซี่
เอ้ยเออ นี่หล่อเท่
อึบเออเออ เออ เออ ขอบใจ
ฉันไม่รู้กับแกเพราะฉันไม่ชอบแกเออ
เจ็บไม่เบาแฮะ
คุย
อูซี่ อูซี่
ถอยไป
อูซี่นี่เธอ
ใช่ นี่แหละฉันเป็นนางเอกสุดเท่
เอ้ยถูกละ
เธอจริงๆด้วย
ใช่แล้วฉันก็รู้ว่าฝันร้ายมีอยู่จริงและฉันสมควรอยู่หลังประตู
เท่านั้นด้วยอย่างนี้
และฉันก็ไม่ได้เกลียดที่นี่มากหรอกมั้ง
โอ้โหเพื่อนผมเองไงเล่า
โอ้ท่านแฟนผมเอง
บู บู หืม
ฮ่าฮ่า
อีหยังวะ
และฉันก็ทำนี่ได้ด้วย
ดูดีกัน อืม บางทีเธออาจจะเหมาะกับ โบ
ขอรับชมจนจบคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ มันทำให้รู้ว่าช่องเรายังมีตัวตนอยู่นะครับ